ผู้หญิงถามว่าถ้าตัดมดลูกยกเครื่องยกชุดเนี่ยก็คือเอาตรงนี้ออกแล้วเนี่ยคือคุณผู้หญิงเขาก็อาจจะแบบความต้องการทางเพศลดลงเหมือนที่คุณหมอว่าอย่างเช่นพอมดลูกมันหายไปบางทีอาจจะเกิดจากการบีบรัดเกิดจากตรงนี้ที่มีความสุขถ้าตัดออกไปผู้ชายผู้ชายผ่านเข้ามาเนี่ยผู้ชายเขาก็จะรู้สึกอีกแบบนึงเหรอคะคุณหมอผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยเคยถามชูรักชูรสมากลัวสามีรู้สึกว่าเซ็กไม่เหมือนเดิม
ใช่ใช่ปรากฏว่ารายที่เขาละเอียดเนี่ยที่เขามาเล่าให้ชมรีฟังเนี่ยเขาบอกฝ่ายชายรู้สึกไม่มีกันชน
อืม อ๋อคือตรงนี้ไม่มีแล้ว
ก็คือตรงยอดช่องคลอดเนี่ยมันจะเป็นถุงเฉยๆ
อืมอืมอืม
พอเราตัดปุ๊บยอดช่องคลอดก็กลายเป็นถุงเขาก็บอกว่า
ค่ะ
มันไม่แข็งแรงหรืออะไรจริงๆแล้ว ถ้าฝ่ายหญิงกล้ามเนื้อแข็งแรงน้องตังไม่รู้หรอก
อืม อ๋อค่ะ
เอาคนที่ตัดมดลูกไปแล้วกล้ามเนื้อแข็งแรงมีเพศสัมพันธ์ไม่รู้หรอกแต่ฝ่ายชายเนี่ยบางคนเป็นแฟนตัวเองอ่ะพอตัดแล้วก็คือมีความระบาดระแวงอยู่แล้วก็บอกอย่างนั้นขี้บ่นบ่นไปนะคะแต่หลายคนที่ตัดมดลูกก็แต่งงานใหม่ไม่มีใครรู้ค่ะนะคะเพราะว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อช่องคลอดก็เหมือนเดิม
ค่ะค่ะ ค่ะ
รักคืออะไร